One, two, three, four. ว้าว ขายอะไรคะ
ขนม
ขนมอะไรคะ
ขนมปัง
ขนมปัง ขนมปังขายยังไงคะ ชิ้นละกี่บาทคะ
ไม่กี่บาท
กี่บาทละลูก อร่อยไหม อร่อยไหมขนมปังลูก
เดี๋ยวแม่กินให้
เดี๋ยวแม่แบมลองกินก่อนนะ อร่อยไหม
เดี๋ยวแม่แบมติดอัน
จิตจิตจิตโอ้ยหยอโอ้ยหยอใส่แบบนั้นเลยอ่ะไอ้ยอร่อยจัง อุ้ย
ทำไม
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 สวยไหมทำแบบนี้ อ๋อ ต้นไม้
ทำไม
อ๋อมันทำเป็นต้นไม้ โอ้ สวยจังเลยต้นไม้แบมแบมเนี่ย อุ้ย สวยมาก อันนี้ด้วย โห ต้นไม้สวยมาก สวยมากเลย